การไหว้พระสวดมนต์ก็เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่พาสวดทุกวันทุกวัน เพื่อให้จิตของเรา มีความ เคารพหนักแน่นในคุณพุทธเจ้าเคารพหนักแน่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเคารพหนักแน่นในพระอริยสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเออสวดสวดไปเลื่อนลอยไม่ใช่ทำใจ ให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิแน่วแน่ นิ่งลงไป จะเห็นโทษเห็นภัยในเรื่องเกิดเรื่องตาย เพราะคนเราเกิดมาอย่าไปคิดว่ามีความสุขมีแต่เรื่องทุกข์ ผู้ให้เกิดก็ทุกข์ผู้มาเกิดก็เป็นทุกข์ทุกข์หนักจริงๆล่ะ ทุกข์ขนาดนี้นะนี่ตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงขนาดนี้ มีแก่มาเรื่อยๆแก่มาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะอยู่ทรงอยู่มีทรงมีสุดอยู่อย่างนี้ล่ะ พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าได้ ได้ดีแล้วได้ลูกได้หลานได้เหลนอะไรพากันดีอกดีใจ เพราะไม่เห็นภัยของ ธาตุขันธ์จริงๆเราถ้าพิจารณากาย มีสติเป็นไปในกายจะเห็นแล้วว่าโอ้ สภาวะธาตุดิน ก็แปรปรวน เปลี่ยนไป ไม่มีเที่ยงไม่จีรังยั่งยืนตลอด ก็ดูแลวันตั้งแต่วันเกิดปฏิสนธิมาเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป มาจนถึงบัดนี้ก็ได้บอกแก่ชรา ไม่มีใครที่จะ ไม่ แก่ไม่เจ็บ และไม่ตายก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันหมดทั้งนั้นทั้ง ที่ว่าอยู่ตระกูลสูงตระกูลต่ำตระกูล ยากจกเข็นใจยากทรัพย์สมบัติอะไรก็เหมือนกัน หนีไม่พ้นล่ะทุกท่านทุกคนก็ต้อง แปรปรวนไป ในที่สุดก็ต้องแตกต้องดับ ก่อนจะไปเราก็ตั้งใจทำความดีทีนี้ ตอนนี้แหละตั้งใจรักษาศีล พยายามบำเพ็ญทานศีลภาวนา ภาวนาก็เหมือนกับเรา กำลังจะ นั่งบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างนี้ตั้งใจพามา ทำให้เกิดให้มีให้มีสติปัญญา ภาวนานี่แหละที่จะให้ได้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เดี๋ยวนี้เรามาอยู่ในก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลสแท้ๆเลย ไม่ใช่ว่าของดี มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ร่างกายธาตุขันธ์ ที่เราอยู่ได้ทรงอยู่ได้ก็เพราะกระแสแค่ทำบำเพ็ญคุณงามความดีบุญนี่แหละ บุญเนี่ย บุญกุศลสั่งสมไว้ ที่พวกเราอยู่ได้หรือมาเกิดได้ก็เพราะบุญ บุญ จะไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าก็บุญนั่นแหละปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิท่าหุนติปานินาน คือเราสั่งสมบุญอยู่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เริ่มต้นรักษาศีล รักษาภาวนา กายของเราก็ให้พิจารณาให้เห็นว่าไม่จีรังยั่งยืนแปรปรวน ก็เห็นชัดเจนแล้วดูแต่ก่อน ธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ ไม่ใช่ว่า พวกเราอยากให้มันเป็นแบบนี้อยากให้มัน ปวดตามแข้งตามขาปวดหลังปวดเดียวไม่มีใครคิดมีแต่ตั้งจิตว่าเออเอาละจะพยายาม หาอะไรมาบำบัดบำรุงรักษาดีๆ ที่เขาว่ายาดีที่ไหนหากัน ไปซื้อกันหรือว่าปรุงเองก็มี ใช้บำบัดใช้ยาแต่ เอาไปเถอะหาอะไร ก็พอบรรเทาเบาไปนิดๆหน่อยๆเรียกว่าพอทรงอยู่กับสุดไปสุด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 ไปเรื่อยๆทีนี้เรามาภาวนา เพื่อให้จิตของเราเนี่ย ไม่ให้ไปหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ให้กำหนดพิจารณาว่าเอออันนี้ ไม่ใช่ สิ่งที่เราห้ามได้ ไม่ให้มันเจ็บไม่ได้ไม่ให้มันแก่ไม่ได้ห้ามไม่ให้มันแตกมันตายมันก็ไม่พัง เพราะฉะนั้นเราจะไปว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเราได้ยังไงไม่ใช่ ไม่ใช่ของของเรา เพราะสั่งอะไรก็ไม่ได้ มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆไปแก่ไปเจ็บไปแตกดับสลาย เปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน อย่าง เนื้อหนังเอ็นกระดูกมันก็เปลี่ยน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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก่อนตาเนี่ยมองเห็นชัดเจนหมดละหลวงพ่อก็หูอย่างเงี้ย ในนี้มันสักตึงๆแล้วฟังอะไรก็ไม่ค่อยจะนั่นนะหูหนวกตาก็ ฝ้าฝ้าฝ้าฟางไปแล้ว ฟันเฟินก็ไม่ค่อย นั่นแล้ว มีแตกมีหักมี ลูกมีหล่นไป บางคนแทบจะไม่มีสักซี่แล้วมันไปกันหมดทั้งนั้นนะห้ามไม่ได้ สั่งบัญชาการบอกมึงจะเป็นนั่นเป็นนี่ห้ามไม่ได้หรอกไป อย่างผมเราเงี้ยใครอย่างของหลวงพ่อเราใครอยากจะ ให้มันหนีไปหมดอ่ะ ให้มันอยู่อย่างเดิมให้มันมาเพิ่มมากๆดีดกดำอยู่ตลอดมันก็ไม่เป็น อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่ มันก็ไม่เป็น แต่ว่ามันก็ไปละนี่แหละไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาอะไรประมาณทั้งหมดละ นี่เรียกว่าธรรมชาติของธาตุของขันธ์แปรปรวน แตกดับสลาย ตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยถือว่าตายนั่นแหละมันไปหมดไปก็เดี๋ยวตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปนั่นก็ไปนี่ก็ไปอีกหน่อยมันก็ฟลุปไปหมดนั่นแหละ นี่ถึงว่าพวกเราไม่ควรประมาทเพลิดเพลิน ตั้งใจทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนให้ได้ประโยชน์ตน พยายามตั้งใจ ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา พยายามกระทำบำเพ็ญให้มากเพียรให้มากเจริญให้มาก ไม่ใช่ว่าเออกินให้มากนอนให้มากไม่ใช่ ไอ้นั้นมันก็กินมากยังไง นอนมากยังไง ความแก่มันก็ต้องแก่อยู่นั่นแหละเจ็บมันก็เจ็บห้ามไม่ได้ตายอย่างเดิม ทีนี้ที่มาภาวนาเพราะว่าต้องการให้จิตของเราเนี่ย เห็นชัดเจนว่าเออสภาวะอันนี้ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เราจะมาหวงมาห้ามไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ไม่ได้ แค่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันหมดทั้งนั้น แล้วเราจะต้องพยายาม อย่าไปยึดติดจิตอย่ายึดมั่นสำคัญมั่นหมายว่าตัวตนเขาเรา อย่างเดี๋ยวนี้เราอัตตาเต็มที่แหละพูดอะไรไม่ได้ พูดว่านั่นว่านี่อะไรก็ไม่ได้ เขาก็ว่าลบหลู่ดูถูกเขา มันไม่ได้เลยล่ะพูดไม่ได้ นั่นแหละคือความยึดมั่นสำคัญมั่นหมาย แต่ถ้ามาพิจารณากายสติเป็นไปในกาย ท่านทั้งหลายปล่อยวางได้แล้วสบายจริงๆสบาย เขาพูดเขาว่าเขาด่าเออด่าไป สักว่าดินว่าน้ำว่าลมว่าไฟ ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา มันมาใครๆเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ว่าไปด่าก็ด่าด่าแล้วด่าน้ำทั้งวันก็ไม่เห็นมันทุกข์มันโกรธอะไร ด่าดินด่าไฟมันก็ไม่เห็นมันโกรธเกิดอะไรเนี่ยจิตเราไม่ยึดเราวาง อุปทานเนี่ยไม่มีความคิดมั่นถือมั่นสำคัญมั่นหมาย ทีนี้มาตั้ง สติกำหนดสำคัญว่า นั่นว่านี่ไม่มีแล้วไม่สำคัญ มีแต่รู้ว่าเป็นธาตุดินนี่ก็ดินนี่ก็น้ำนี่ก็ลมก็ไฟ สภาวะที่ประชุมกันอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เออ พอได้ทางสร้างบุญกุศลได้ทำความดี ที่เราอยู่กันได้เนี่ยเพราะว่ามี บุญกุศลเนี่ย พวกเราได้สั่งสมไว้แล้วในอดีตชาติ อย่างน้อยๆก็มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งใจรักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม เพียรพยายามไม่ พูด บทพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหลกินเหล้าเมายาไม่มีเด็ดขาดอันนี้ดีนี่เรียกว่าเป็นมนุษย์สมบัติขึ้นมา ได้มนุษย์แล้วสมบัติทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดกับเรา เกิดมาแล้วไม่วิบัติเพราะว่าเงินทองเข้าของสมบัติเหล่านั้น มันก็อยู่เป็นธรรมแล้วก็นำแต่ความสุขมาให้ มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิจิตตั้งมั่นส่วนมากไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม เดี๋ยวนี้เรามันไปตามโลกธรรมเขายกเขายอดินดีพอใจหัวเราะโอ้ชอบอกชอบใจ แต่มันก็จะเสียใจตามภายหลัง แต่ถ้าไม่มีใครจะมาสรรเสริญก็ไม่ยินดียินร้าย ใครจะมานินทาก็ไม่สนใจ เรามีจิตใจตั้งมั่น คือมีพุทโธพุทโธอยู่แล้ว นี่แหละสำคัญที่สุดได้ที่พึ่งทางใจคือมีสติ ลึกรู้ตัวระลึกพุทโธพุทโธไปทั้งวันสบายใจ ไม่มีคำว่าจะทำให้เดือดร้อนตามภายหลัง แต่ถ้าพวกเราไม่มี สติทำแต่สิ่งที่ชั่วลืมตนลืมตัว ประมาทมัวเมา เอาตามกิเลสตนเองคือความทะเยอทะยานอยาก เป็นคนมากๆเป็นคนลืมตนลืมตัวลืม คล้ายๆว่าได้ยศก็ลืมตนลืมตัวเป็นนั่นเป็นนี่ไปสมมุติอะไรทุกอย่างมาก็เอาละ สำคัญตนไปหมด แต่ถ้าไม่มี จิตของเรารู้ว่าเออ ที่เขา หลงไหลกันเต็มโลกธาตุ เพราะเขาไม่ได้มีสติไม่มีจิตใจเป็นธรรม ก็เลยต้องถูก ถูกอะไรถูก กิเลสมันครอบงำกิเลส กิเลสความโลภความอยากความโกรธความหลงครอบงำทำลาย ทำให้ใจของเราเกิดมืดเกิดบอดโง่เขลาเบาปัญญา แต่ถ้าขจัดตัวนี้ออกไปเนี่ย ใจของเราก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขจัดตัวไหน โลภขจัดออกไปโกรธขจัดออกไปหลงขจัดมันออกไป ใจก็เป็นผู้รู้ รู้บาปบุญคุณโทษ รู้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทำประโยชน์ คือไม่ได้ทำบาปทำกรรมแล้วทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทอะไร นี่เรียกว่าผู้มีความรู้ความฉลาดองอาจกล้าหาญ ไม่ได้ท้อไม่ได้แท้ ไม่ได้ว่าเออเดี๋ยวแก่แล้วไม่ต้องทำแล้ว เออเราแก่แล้วเราก็นอนไม่ใช่ <coughs> แก่ ประมาทไม่ได้ชีวิตเราใกล้ฝั่งแล้วเหมือนกับไม้มันใกล้ฝั่งแล้ว ก็ต้องรีบตั้งสติ อย่าให้ประมาทมัวเมา <coughs> รีบเร่งขวนขวายเอาบุญเอากุศลให้ได้ อย่าได้คิดว่าตนเองยังไม่แก่อย่าคิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นยังไม่ เจ็บได้ป่วยอ่ะจะเพลิดเพลินอยู่ไม่ได้เร่งความเพียร อย่าไปวนเวียนหาแต่ไร่แต่นาแต่สวน คิดถึงโน่นถึงนี่ที่ทาง ถ้ามันคิดมากๆก็วางมันไปซะทานมันไปหมดซะมันก็จบกัน เราไปยึดไว้ทั้งหมดเป็นทุกข์นะที่กูบ้านกูเรือนกูอะไรกูกูอยู่นั่นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องยึดหรอก ไปยึดมากเลยโอ้โหบางทีมือกายหน้าผากนอนไม่หลับอีก ไม่มีเลย <coughs> สมบัติไม่มี ดีที่สุดสมบัติภายนอกวัตถุเข้าของเงินทอง ทาน ทานังเมปริสุทโธทานให้ หมดเลยเลยทานเอามาทานให้หลวงพ่อขันตีก็ได้ฮะจะไปเสียดาย หลวงพ่อก็ไม่เอาไปไหนแล้วก็เอามาทำบุญทำทานต่อไปอีก สร้างโรงพยาบาลบ้างสร้างโรงเรียนบ้างสร้างที่โน่นที่นี่ไป ที่ก็ยกเป็นวัดเป็นวาไปก็เป็นสุขเท่านั้นแหละ ถ้าไม่อยากทำบุญทำทานนั่นแหละความตนีเข้าใจไหม ความตนีมีที่ไหนมีแต่ทุกข์เกิดขึ้น ถ้าไม่มีตนีเป็นสุขอย่างยิ่ง จริงๆนี่ความตนี เพราะฉะนั้นขจัดมันด้วย รักษา บำเพ็ญภาวนาเนี่ยให้จิตของเรา เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะไม่ต้องวนเวียนเวียนว่ายแม่ตายมาเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าไม่มีวันสิ้นสุด วิวุติวิโมกข์มันต้องละละจริงๆสมบัติทางโลกมีอะไร ก็มีที่ไร่ที่นาที่สวนนี่แหละไร่ ทาน บริสุทธิ์อย่างพระพุทธเจ้าตอนเป็นโพธิสันดร ต้องทานหมด ทานลูกทานเมียทานที่ทานอะไรทั้งหมด อะไรที่เป็น ช้างที่บ้านเป็นของบ้านของเมืองก็ยังทานทั้งหมด ทานจนต้องถูกไล่ขับไล่ออกจาก เมืองไปอยู่ในป่าในเขาโน่นเขาคีรีวงกตที่ไหน ไป เรียกว่า ปัน ต้องทำขนาดนั้น ทานขนาดนั้นนี่นะ เป็นชาติสุดท้ายที่จะได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ต้องเสียสละให้ทานเพราะฉะนั้นการทานนี่แหละถือว่าเลิศที่สุดล่ะ ทาน เสียสละจาคะจนเป็นนิสัย ใจก็ไม่มียึดใจก็ไม่มีติดจิตไม่ยึดมั่นไม่สำคัญมั่นหมายธาตุขันธ์ร่างกาย ทานนี่นะอันนี้ชีวิตที่ว่า อยู่เป็นธรรมไม่เคยนำทุกข์มาให้นำแต่ความสุขมาให้ จิตใจถ้ามีธรรม กรรมที่เรียกว่ากระทำที่พวกเราเคยกระทำกรรมหนักๆมาก็เป็นให้อภัยทานอภัยโทษซึ่งกันและกัน ใครจะมาถือโทษโกรธก็เอออโหสิกรรมซะ อย่างที่เขามาด่ามาว่ามา นินทาแล้วก็อโหสิกรรมเออไม่มีกรรมต่อกันนะอย่าได้มีกรรมมีเวรต่อกัน อย่างพระสวดมนต์ทุกวันนะหลวงพ่อก็ว่ากาเยนวาจายวเจตสวาเผื่อว่าพวกเรา ได้ล่วงเกินพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หรือว่าต่อกันและกันหมดทั้งทั่วโลกแล้ว ก็มีการโหสิ เพราะว่ากายบางทีก็ทำอะไรผิดๆจิตก็ทำอะไรผิดๆวาจาก็ทำอะไรผิดๆเพราะฉะนั้นต้องมีการขอขมา เป็นหลักทางพุทธศาสนา ไม่ให้มีการพยาบาทไม่ให้มีการจองเวรไม่ให้มีเพ่งโทษโกรธกันเป็นสุขนะ ทุกท่านต้องจำไว้ว่าทำไมพาสวดพาว่ากล่าวกันทุกวันเลย กายเยนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกมังภะตังมยังพุทโธปฏิกันหาตุอจยันตังกาลันตเลสังวริตุงพุทเท ธัมเมสังเคนะเหมือนอย่างนี้แหละนี่เรียกว่าเป็นการกล่าว กราบแล้วกราบอีกเพื่อ ต้องการความบริสุทธิ์เนี่ยนะไม่มี การ ทำจิตของเราให้เศร้าหมองจาก ธรรมพระพุทธเจ้าบางทีเพราะว่าจิตเรามันเป็นจิตปุถุชนคนหนา อาจจะมีผิดพลาดประมาทพลาดพลั้งด้วยกายด้วยวาจาใจนี่นี่แหละนี่แหละสำคัญ ที่ว่าภาวนา ไม่สงบได้หรือว่าภาวนาไม่เป็นไปก็จิตใจของเราอาจจะทำผิดทาง กายและวาจาใจอย่างนี้ขอให้ทุกท่านเข้าใจทำไมต้องมาว่าเหลือเกินนะว่าไปอย่างนี้แหละ สวดมนต์ทำไมพาสวดทุกวันไม่ว่าอย่างอื่นบ้างอ้าวก็ต้องสวดอย่างนี้แหละทุกวันเป็นการพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อให้จิตของเรามีสรณะอย่างนี้แน่วแน่นิ่งอยู่กับพุทโธ อยู่กับธัมโมกับสังโฆนี่แหละ ดังนั้นจิตมันก็บ้าไม่มีที่พักเรียกว่าจิตมันฟุ้งปรุงไปตามกิเลสตัณหา ภาวนาทำไมต้องภาวนาอ้าวธรรมดามนุษย์ปุถุชนคนหนา ไม่มีเลยว่าจะอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆมีแต่ไปอยู่กับวัตถุเข้าของเงินทอง ไปอยู่กับสิ่งที่เขาชอบใจภายนอกออกไปส่งไป คิดโลภคิดมากอยากได้โน่นได้นี่อยากจะไปไม่มีพอไม่อิ่มสักที มีเท่านี้แล้วก็จะเอาเท่านี้ได้เท่านี้แล้วก็เอาเท่านี้ไปมันอยู่เรื่อยนั่นน่ะ เรียกว่าจิตของปุถุชนคนหนาไม่มีสติขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา ถึงได้มาเพื่อจะต้องการ กล่าวถึงคุณพุทธเจ้าเพื่อเป็นการ เอาจิตใจของเรามา อยู่ในคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตลอด ไม่ให้ไปคิดปรุงฟุ้งซ่านไปตามกิเลสตัณหาอย่างนั้น ต้องการให้จิตของเรามีที่พึ่งเปลี่ยนจากพวกเราไปตามกิเลสตัณหา วัตถุเข้าของเงินทองมันก็เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นแหละอยากได้อยากไม่อยากรวย ทีนี้มาแก้ ไม่ให้ไม่อยากความอยากมันเป็นทุกข์หนัก อย่างพวกเราบางคนอยากได้มากๆบางคนนอนไม่หลับเลยนะ หลับไม่ได้ ปรุงมันไปปรุงมันไป อย่างที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะโอ้ยกลางวันก็เป็นควันกลางคืนเป็นไฟคิดไปไม่จบไม่สิ้น คิดไปอยู่กันละปรุงไปปรุงไปอ๋อ มีแต่ไฟเผากัน ไฟอะไรไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาที่สวดพาสวดมันไฟนี่แหละสามกองมันเผาหัวใจไม่หยุดสักที เพราะฉะนั้นมาเนี่ยเพื่อต้องการระงับดับไฟ สามกองเลยนะให้เบาลงไปให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องใส ใจของทุกคนอย่าเข้าใจว่าต่างกัน อย่าไปว่าคนนู้นโอ้ท่านก็ดีเลยท่าน มีบุญมากโอ้ย อย่างนั้นท่านพูดไปอย่างนั้นเองอ่ะท่านไม่ได้มากได้มายอะไร มีรู้รู้อยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่า ท่านก็พยายามฝึก ขจัดขัดเกลาเอาชนะ สิ่งที่มันมาเหยียบมาย่ำทำลายไม่ให้เป็นไปตามมัน พยายามเอาสรณะที่พึ่งทางจิตทางใจไม่เป็นไปตามกิเลสคือไม่ต้องมันอยากได้มากๆโลภมากๆก็ไม่เอาเอาพุทโธพุทโธอย่างเดียว มันอยากได้โน่นได้นี่ก็มาตั้งเป็นพุทโธพุทโธไว้เป็นกำแพงแก้ว ไม่ให้มีการมาทำลายทำลายได้นี่พุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละ ทีนี้พวกเราส่วนมาก อ่อนแอท้อแท้ อยากมาบวชก็เออกำหนดวันสองวันสามวันเนี่ย แล้วมันจะยังไม่ได้ถึง ได้มรรคได้ผลอย่างยังไม่ถึง มรรค หนทางเดินมรรคามรรคาแปลว่าเดิน เดินให้ถึงเริ่มต้นโสดา มรรคโสดาผลเดินทางจนได้เป็นโสดาผล รู้ ละสักกายทิฏฐิได้อ่าก็ถือว่า เลิศประเสริฐขึ้น สงสัยลังเลในคุณพระเจ้าพระธรรมพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีแล้วอ่าไปถึงขั้นได้แล้วละได้สองแล้ว มีฉาลงสงสัยลังเลไม่มีใน คุณพระพุทธเจ้าแน่นมั่นคงแล้ว ไม่สงสัยในคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ศีลของเรารักษาอยู่เดี๋ยวนี้ก็บริสุทธิ์จริงๆบริสุทธิ์ศีลห้าก็บริสุทธิ์ศีลแปดศีล บริสุทธิ์ ดูแล้วบริสุทธิ์บริบูรณ์ นี่แหละถือว่าได้เดินทาง ไปตามหลักทางพุทธศาสนาถือว่ามั่นคงในคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ใครจะมาหลอกมาล่อมาลวงให้ไปเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ไปแล้วล่ะทีนี้ เรียกว่าจิตของท่านทุกกระแส เป็นไปเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ออกจากทุกข์ออกจากกองกิเลส ไม่มีคำว่าเวียนว่ายตายเกิดมากมายหลายภพหลายร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติมีกำหนดบางทีก็ชาติหนึ่งบางทีก็สามชาติเจ็ดชาติไม่เกินนั้นลาทีนี้ถ้าถึงแล้วนี่แหละสมควรที่พวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ต้อง ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปล่วงไป โดยที่พวกเราไม่ได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญคุณงามความดี เพียรตั้งใจรักษาศีลให้ยิ่ง ทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิให้ยิ่งมีปัญญารอบรู้ในกองสังขารไม่ต้องไป เอาว่าเออเอาทำมันไป แบบประมาทเพลิดเพลินไม่ได้ต้องเพียรตั้งใจพิจารณากาย สติเป็นไปในกาย พวกท่านทั้งหลายที่มีทุกข์ก็จะหายจากทุกข์ที่มีสุขก็จะสุขยิ่งขึ้นไปเพราะมีปัญญารอบรู้ในกองสังขารแล้ว ท่านก็จะไม่ยึดไม่ติดจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่สำคัญมั่นหมายว่าตัวกูตัวกู ถ้ายังตัวกูตัวกูอยู่เดี๋ยวนี้ก็หาละจะอยู่ไปสักกี่ วันกี่วัน ก็มีแต่วันทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเราไม่ได้ว่าเป็นตัวกู อยู่ไปวันเดียวประเสริฐเลิศกว่าคนที่ประมาทเพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย พากัน ตั้งสติสำรวมระวังบาปไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกาย ตั้งสติ สำรวมระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้นทางวาจาทางจิตทางใจตอนนั้นไปท่านทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด